ศาลทรงไทยสัดส่วนกระทัดรัดสวยงามที่มุมด้านตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่กรมศิลปากรนี้เป็นสถานที่เคารพสักการะเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหอเชือกหรือศาลเจ้าพ่อเชือกหนัง ที่ได้ชื่อเช่นนี้เนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้รื้อหอเชือกที่สนามหลวงหน้าวังถนนหน้าพระลานของสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์คือที่ตั้งกรมศิลปากรปัจจุบัน ครั้งนั้นได้เชิญเทวรูปเชือกกบาทเก็บรักษาไว้ ส่วนศาลพระภูมิย้ายมาที่ใต้ต้นมะขามหน้ากรมศิลปากร คนทั่วไปที่เคยรู้เรื่องเดิมจึงได้เรียกศาลพระภูมิจากหอเชือกว่าศาลเจ้าพ่อหอเชือกเพื่อรักษาประวัติไว้ไม่ให้สูญ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย